สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ค่ายมวยมีนะโยธินนะครับมีนะโยธินนี้มาคู่กับค่ายอะไรฮะ
มาคู่กับค่ายเมซะโยธิน
ถ้าต่อไปเดือนถัดไป
พฤษภโยธินเนี่ยกูก็ต้องเล่นกับมึงอย่างนี้
ค่ายมีนะโยธินเนี่ยเป็นค่ายยังไงฮะ
เป็นค่ายจริงๆเป็นค่ายมวยอาชีพนะคะเปิดรับบุคคลภายนอกให้มาซ้อมด้วย
ว้าว
อ๋อ
ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุ
มีผลงานอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ล่าสุดนี้มีวีรชัยมีนะโยธินค่ะเพิ่งจะต่อยซุปเปอร์มวยไทยไป
ครับวันนี้เราจะมาลองรับลูกเตะของนักมวยกันนะครับ
云换风，清池万里中。
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตามทีวีที่เขาเตะแล้วโอ๊ยเจ็บเจ็บอันนั้นน่ะแสดง
อ๋อเป็นการแสดง
เราไม่เชื่ออยากลองมาเจอของจริง
ก่อนที่จะเข้าของจริงเนี่ยมึงคิดว่ามึงจะรับคอมเมนต์นักมวยที่จะด่ามึงไหม
ฮะ ครับ เดี๋ยวนักมวยเขาไม่ด่าเขาเตะเลย
หนึ่งในนั้นมีบัวขาวเนี่ยนะ
อ่ะ
东方爆出美梦，豪情。
นี้เรามาถ่ายกับพี่เจมส์นะครับขอพี่เจมส์มาออกกล้องหน่อยฮะ
เชิญพี่เจมส์ครับ
พี่เจมส์นี่ร้องเพลงอะไรฮะ
ยอมเป็นข้าวมันไก่
แนะนำตัวครับแนะนำตัว
ครับ
ครับ
วีรชัยมินาโยธินครับ
วีรชัยมีนาโยธิน
หล่อด้วยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ลองเตะกระสอบให้ดูก่อนครับได้ไหมฮะ
เขาสามารถออกแรงตามลำดับได้ด้วยนะ
ระดับครึ่งหนึ่งครับระดับครึ่งหนึ่ง
โอเค
ร้อยครับร้อย โอ้ย
เฮ้ เฮ้ เฮ้ยการเอามั่งการมั่ง
เดี๋ยว
ไหนลองดู
เอา50 50 50
50ก่อน50ก่อน
เมื่อกี้กระจอกอันนี้มันอ่อน
เออ
ดูให้ ดูให้ เฮ้ยนี่แค่50เองขอร้อยขอร้อยขอร้อย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงดังกึกคืออะไรวะ
เดี๋ยวข้อเท้าพลิกไอ้สัส
เสียงดังกึกคืออะไรวะ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ข้อเท้าพลิก
เอาอีกแล้วเหรอ เอ๊ะ
มาเดี๋ยวเราจะมารับลูกเตะพี่เขากันนะครับมือเขาให้ดูมือเขานี่ผ่านหลายสนามมากนะครับ
อันนี้การกำลังทำอะไรอยู่ฮะ
รอเป้ารอเป้า
วิธีล่อเป้าทำไงครับ ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเขาโมโห
วิธีล่อเป้าง่ายมาก
ยังไงฮะ
ตั้งกระทู้ให้คนออกมาด่า
พี่จะเตะมาตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เอาออกข้างท้ายดีกว่าข้างมาถนัด
เอาข้างที่ไม่ถนัด
เอาข้างไม่ถนัดด้วย
เอาข้างไม่ถนัดนะครับ
ตัวด้วย
ระวังไอ้ตัวเนี้ยแม่งเด้งใส่หน้าด้วย เออเก่งไหม
ครับ
อันนี้เขาเตะ 50% เอง อ่ะ20แล้วอ่ะ30แล้วอ่ะ
เดี๋ยว เจ็บแล้ว
เอา
เจ็บ
เฮ้ย acting เปล่า
งี้ดีกว่า
acting เปล่าเนี่ย acting
ฮะไม่ได้ acting
การแสดงไม่ใช่เหรอ
เจ็บแล้ว
พี่เอาทำไงก็ได้ให้รอด
มา โทษนะเมื่อกี้ตีนซ้ายใช่ไหม
ใช่เขาตีนไม่ถนัด
อันนี้คือข้างไม่ถนัดครับผม
ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยได้ฟิตเนสไม่ค่อยได้ออกกำลังแต่พอดีผมมีน้องฝึกงานที่ฟิตเนสตลอด กล้ามนี่เป็นมัดเลย
กูอีกแล้ว
เอาใส่กางเกงมวยไทยพร้อมไหมพี่
น่าเต็มใจมาก
ฟิตเนสมึงฟิตเนสบ่อย
คราวนี้เราขอดีกว่า
ขอยังไงฮะ
ขอแบบทีเดียวล้มได้ไหม
โอ้ยได้หมดเลยยังไงก็ได้
เดี๋ยวถามผมยัง
ภาษาอังกฤษเรียก one hit KO มาขอ one hit KO พออันนี้เขา warm ก่อนเขา warm ก่อน
กระจอกกระจอก น้องฝึกงานผมเยอะ
เฮ้ยได้ว่ะ
เอ้ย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 ข้างขวาได้เลยครับน้องฝึกงาน
ข้างขวาละ
ล้มเลย เฮ้ยยังไม่
เป็นไง
เบ้าตาไว้แล้วเมื่อกี้
ไงเป็นไง
ยัง
มึงอย่า acting
รัวเลยครับรัวเลยครับ
เชี่ยไม่ไหว
เฮ้ยแปลก
เมื่อกี้เป็นไงฮะ
ว่ามันกระเด็นขึ้น
เก่งไม่ทันถือเป้าดีๆ
พี่เจมส์ครับพี่เจมส์ครับถ้าแตกเอนตาซินจ่ายเพิ่มอีก300ฮะ
อย่างงี้พี่ ระวังติดตัว
แฮม
ฟิวฟิว
เฮ้ย
อีกนิดเดียวออกประตู
อีกนิดเดียวออกประตู
อีกนิดเดียวออกประตูผมกลับแล้วนะ
ผมขอลองแบบเต็มร้อยพี่เจมส์ยังมีแรงเหลือใช่ไหมฮะเดี๋ยวมีนักมวยเวลาชกกันนี่นึกไม่ถึงเลยแรงขนาดนี้มันสู้กันโทษนะฮะแล้วเวลาเตะจริงๆเนี่ยพี่บล็อกเขายังไงใช้อะไรบล็อก
ยกขาบัง
ก็ต้องใช้ขากันแปลว่าขาก็ต้องแบบแข็งแรงมาก
มึงดูขาเขาสิขาเขาเนาะ
แต่ไม่มีรอยช้ำเลยนะเขามีขนหน้าแข้งคอยแบบบล็อก damage มาครับ
แค่ warm แค่ warm 100% นะ
เอา
ใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเพียงแต่แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอ
เตะทีเดียวเองเขาเตะทีเดียวเอง
โอ้ไอ้เหี้ยมันโดนปืนยิงอ่ะ
เมื่อกี้ยังยืนได้เมื่อกี้ยังยืนได้
มา
สะใจเนี่ยเข้าใจตอนคนดูมวยเลยแหละ
ปากกันนะ กูยอมแพ้กูไม่ดูถูกแล้วทำไมพี่ไม่เตะบอลมาพี่ถ้าเตะบอลนี่พี่เตะลูกไปดาวอังคารแล้วนะ
บอลแตกไงเดี๋ยวบอลแตก
โอเคจบวิดีโอครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้พี่เจมส์ครับ ครับ ดูมือขนาดดูมือกูชี้
พูดปิด
มีความขนลุกในค่ายมวยนะฮะขนลุกเพราะว่าค่ายมวยเขาเจ๋งจริง
ไม่ใช่มึงโดนเตะมาเหรอ
เตะด้วยซ้อมกี่ปีฮะ
8-9 ปีแล้ว
อ๋อ ถ้าเราคิดว่าเราจะต้องเก่งภายใน1สัปดาห์เนี่ยมันจะเครียดถูกไหมฮะมืออาชีพเขาซ้อมกันหลาย
ใช้ระยะยาว
มีแฟนยังฮะ
ก็มีมั่งครับ
ผู้ชายผู้หญิงครับผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงครับ
เฮ้ยยังไงก็ขอบคุณพี่เจมมากนะครับแล้วก็ขอบคุณค่ายมวยมีนะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอนะบ๊ายบายครับพี่ลองเตะให้ลมผ่านกล้องลมผ่านตรงนี้ได้ไหม อ๋อ